ก็สวัสดีชาวอัศวินทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Seven Knights 2 นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปเปิดกาชา ก็คือ rerun อาจารย์บอสขอแก้แค้นตู้อีวานบวกครับวันนี้มา อันนี้ stream ก็ stream มาจากDiscord นะครับ ก็จะ อันนี้คืออัดจาก Discord ภาพมันก็เลยจะแตกๆหน่อยก็ เดี๋ยวยังไงก็ไปรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวจารย์บอสเชิญจารย์บอสเลยครับ
วันวันวะ
วันนี้จะได้อีวานบวกไหม
自分の運命が
ขอเหอะนะ
気になりますか？
เนี่ย
อันนี้การันตีเลยใช่ไหม
ได้ใช่ถึงการันตีเลยนี่
เฮ้ย เลยครับจานเปิดเลย ดูผมมันลอยตัวแล้ว
โอ้โหได้แล้วพูดได้อะรอก่อน
เดี๋ยวผมปรับ เสียง
วันวันวะ
จาน มันจะได้มันก็ได้อะเอ้ยม
แต่ไหนๆพูดละ ไหันๆพูดละก็ต้องมาวะ
นจะได้
แตกสีแดง อ่ะการันตีขอเป็นอีวาน อีวานแดงบวก
เอ้ยถ้าแตกก่อนนะถ้าแตกก่อนนะอันนี้มีประมาณเท่าไหร่190เหรอ
ร้อยได้หนึ่งการันตีอ่ะ
การันตีเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
จานเปิดเลยจานไม่กลัว
เบสเบสมาดีดิ
เอ้ยให้น้องเปิดให้วะว่ะ น้องจานบอส
มาซูมให้หน่อยดิ
ของดีแน่นอน
เกลือทุกรอบเบสอะไม่ต้องมาพูด นี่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 
คนหนึ่งครั้ง
เออวะ
ต้นตีนนะ
สีแดง
ดึงช้าอย่างนี้รู้ชะตากรรมเลย
อ่า <laughs> สีฟ้า ผิด
เปิดคือเราเปิดจะรู้แล้วนะว่าแบบดึงประมาณไหนคือได้อะ
อันนี้ก็ช้าอีก โอ้โห
ไม่ได้แล้วเหรอจาน มี
เล็ง แม่งเลย
<laughs>
สูตรรีบนี่ไม่เคยได้เลยนะ จะต้องสีแดงแล้วแหละ โอ้โห คลิกคลิกคลิกตรงไหนดี
มันไม่ได้หรอกอันเนี้ย
เชื่อ โอ้โห
ผมรู้ ผมก็เปิดมันเยอะแล้วจานอันนี้ก็ไม่ได้หรอกเนี่ยคุณช้า
ว้ายเนี่ยโคเซกมาละ
โอ้โหเดือ
ออกมาหน่อย
แต่ถ้าได้โคเซกแดงบวกอ่ะ
ส้นตีนนะ คือบอกเลยส้นตีน
เฮ้ย เฮ้ยจะได้เร่งเร่ง50ไวๆไงจาน
ไม่เอา เอาตัวอื่น ตัวนี้ไม่รู้จะปั้นตัวไหนแล้วเนี่ย
ตัวมันเยอะใช่ไหม
เยอะเกิน ระเบิด โอ้โห ทองเน้นๆ เฮ้ยได้ตั๋วว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เหลือบี้ไว้สักหน่อยต้องซื้อแผนที่ด้วย
<laughs>
โอ้
自分の運命が気になりますか？
ไปเลย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> โอ้โหอันนี้ดึงอย่างช้า
โอ้ เฮ้ยไม่แตะให้หน่อยเออ
โอ้ให้ดึงอย่างช้า
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องการันตีมันถึงจะอันนี้นะจาน มันถึงจะขังอะ
สคริปต์รัวๆไม่ออกเลย เอาละ
ไปดูแม่หมอแม่หมอสนใจป่ะตอนเนี้ยแม่หมอสนใจป่ะ
เฮ้ยต้อง มันต้องมาเถอะนะ เป็นตู้แรกเลยนะที่กลุ่มสองการันตีอ่ะ
อยากได้เหรออยากได้เหรอ
ตู้อื่นกูยังไม่ขนาดนี้อะเออ โคตรอยากได้เลยอะนะมาเหอะ เออ นะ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 
GM GM ฟังอยู่ป่ะครับมันดวงมันได้แรงบวกแรงบวกประดับไปเยอะแล้วนะ GM
มึงได้เยอะกว่ากู ไม่ต้องพูด
<laughs> ได้เยอะหาเลยไม่มี
เฮ้ย
มีน้อยกว่าจานอีก
เชิญเชิญมาหน่อยดิ
แดงบวกประดับมันมีเยอะแล้วครับอย่าให้แดงบวกตัวละครมันเลยผมขอละ <laughs> เฮ้ยเอาอ่ะสัตว์เลี้ยงอีวาน เออ แล้วก็อะไรอะ อ๋อ
เฮ้ยอีวานนี่ไปไหน อีวานไปไหนเนี่ย เออ ต้องมาแล้วแหละ
自分の運命が
เปลี่ยนขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วแหละ
気になりますか？
ฮึบ
ถอด เดี๋ยวผมบอกให้จานถอดหูฟังเลยถอดหูฟังเลย
อ่ะเดี๋ยวกูหลับตาแล้วกูหลับตาแล้วเดี๋ยว
หลับตามันก็ได้ยินอยู่ดิจาน
ไม่ กูถอดหูฟังแล้วก็หลับตาไง
เออถอดหูฟังหลับตาแล้วรอ
แล้วกูจะได้ยินเสียงมึงไหมเนี่ย
สักพักแล้วก็ รอสัก10นับถึง1 ถึง 20ไงแล้วเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมจะบอกให้
โอเคโอเค เอ้ยตัวนี้ถืออาวุธอะไร
อ่ะ
หรือว่ายังไม่ถึงวะ
ตัวนี้ ตัวนี้เหรอจาน จานรู้
กูช่างแม่งละ ไป โอ้โห ถือดาบด้วยถือดาบด้วย
เออดูดาวนะ
ผู้ชายถือดาบ
เออเก่งนะตัวเนี้ย เก่งนะโอ้โหประดับแดงหัวมัน บอกว่า มันได้เยอะเดมเยอะได้เยอะได้เยอะ
ได้เยอะเหี้ยเลย
โอ้
เออ เหี้ยเกมกาก
<laughs> ก็สำหรับวันนี้จานวอตมีอะไรจะบอก GM ไหมครับ
เกมกาก เนี่ยมึงดูแดงบวกกูนะ
หนึ่งถั่วเลยเดี๋ยวเปิดแดงบวกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เดี๋ยว
อุ้ย
อ่ะ มึงดู
เฮ้ย
ไม่เทคอีวะลูดี้ที่ต้องใช้กูยังไม่มีเลย มึงคิดดู
เดี๋ยวมันก็มี
เนี่ย
เดี๋ยวมันก็มีจาน
ไม่ต้องพูดมึงอ่ะ
มันก็ไม่มี
มึงขายแค่สามตัวนี้ไม่ต้องพูด
ผมไม่
มึงขายแค่สามตัวนี้ไม่ต้องพูด แล้วตัวนี้เดี๋ยว2 ล้านมันก็เจ ก็เหลือแค่สองตัวนี้ที่มึงไม่มี นะตัวแดงมึงยังมีครบเลยโอ
แสดงผมไม่ครบ
แล้วยกเว้นมิลคี ยกเว้นเมลคี
ผมไม่มีเบลคี
น่ะแล้วมึงดูกูดิ มีอะไรเลยนะ โอ้เกมกาก
เออ
เรียกเกมกากครับ
สำหรับวันนี้จะจานวอตฝากข้อคิดให้คนที่จะเปิดตู้นี้หน่อยครับ
เกมกาก อย่าเล่นเลยเกมนั้นกาก
ก็สำหรับวันนี้ก็จากลาไปด้วย การ
แย่ว่ะ
หลุดเรทที่น่าสงสารของจานบอสนะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมกับจานบอสในการทำคลิป
ไม่ต้องให้กำลังใจมัน
ต่อไปนะครับ <laughs>
ไม่ต้อง เจ้าของช่องแม่งดวงดี
อ๋อ อ๋อ อ๋อให้กำลังใจจานบอสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับจานบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้เปิดได้ตัวแดงบวก
เกมกากครับเกมกากครับ
ที่ทุกคนอยากได้นะครับ บ๊ายบาย
เกมกากครับอย่าไปเล่นครับเกมกาก
<laughs>
ランドスパンスの提供でお送りします。